สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับชัยยศ จิวางกูรครับ
ครับก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเช่นนี้นะครับก็อยู่กับผมและอาจารย์กันเช่นเดิมนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า สถานการณ์การลงทุน ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็
ครับผม
กลับมาถอนหายใจกันอีกแล้ว
อย่างกับ <laughs> อย่างกับรถไฟเหาะนะ
ใช่จากสัปดาห์ที่แล้วเรายังแบบหายใจหายคอได้แบบคล่องตัวขึ้น
<laughs> อ่า ใช่
โล่งขึ้นพอมาสัปดาห์นี้ก็ กลายเป็นโอ้โหตลาดบ้านเรา
ทำไมมันหนังคนละม้วนขนาดนี้
จริงๆมีจุดสังเกตนะครับพี่กัสว่าแบบเฮ้ยทำไมตลาดบ้านเรามันดูค่อนข้าง underperform กับในตลาดโลก
อ่าได้ครับก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า
เยอะเลย
คือวิธีดูง่ายๆเลยนะฮะคือตอนคือในตลาดหุ้นเนี่ยนะมันจะมี 2ผู้เล่นใหญ่ๆอยู่2เจ้า
อืม ครับ
ก็คือกองทุนกับฝรั่งนี่แหละ
ต่างชาติ
แต่ถ้าคุณจะบอกอ่ะแล้ว
ครับ
prop trade ไม่นับหรอรายย่อยไม่นับหรอต้องบอกว่า
อืม อืม
2คนนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยถือยาวกัน
ใช่
ยิ่ง prop trade ยิ่งไม่ค่อยยาวเยอะเลยนะทีนี้
อืม ครับ
เวลาเราจะดู flow เราก็จะดูเนี่ย2คนนี้เป็นหลักก็คือกองทุนกับ
อืม อืม
ฝรั่ง
ครับ
นะครับลองสังเกตดูนะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราโอ้ตื่นเต้นดีใจนะ
อืม ใช่
bond yield ลง
อ่า
ฝรั่งเริ่มกลับมาซื้อแต่ปรากฏว่า
ครับ อืม
ซื้อวันเดียว
เออเหมือนหลอกให้ดีใจวันเดียว
ซื้อวันเดียวไอ้วันที่มันลง
แต่เราก็ทิ้งเราไปอีกละ
ถูกเพราะอีกวันหนึ่งปั๊บก็มาขายแต่ขายน้อยๆนะไม่ได้ขายเยอะ
ครับ อืม ครับ
ก็อย่างนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยฝรั่งเขายังไม่ได้มีมุมมองที่ดีกับเราอะไรมากมายทีนี้พอ
อืมครับ
ของเราเนี่ยมันเด้งไป3วันขึ้นไปประมาณสัก1630
อืม อืม
ก็ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
1430
1430 1430 เป็นอย่างนี้ตลอดเลยก็คือกองซื้อ
ครับ อืม ครับ
ฝรั่งขาย
อืม
เนี้ย 2-3 วันมีแค่วันแรกที่กองซื้อฝรั่งซื้อแค่นั้นเอง
ครับ
เพราะนั้นนั่นแหละมันก็อิมพายได้แล้วว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นรายใหญ่2คนเขามีมุมมองที่มันแตกต่างกัน
มันยังไม่ได้ไปทิศทางเดียวกัน
ถูกต้องถูกต้อง
เท่าที่ผมสังเกตมันคืออย่างนี้ครับคือไม้กองทุนก็อาจจะเริ่มกล้าซื้อแล้ว พอดันไปได้สักระยะหนึ่งมันไม่มีไม้ที่มาช่วยดันต่อ
ถูกมันต้องมีคนช่วยดันซึ่ง
เออ
จะบอกไปเอารายย่อยหรือ
ครับ
prop trade มาทำผมว่ามันไปได้ไม่ไกลหรอก
อืม ใช่
คนที่จะมาช่วยกันเนี่ยก็คือเนี่ยแหละฮะต้องกองทุนกับฝรั่งต้องช่วยกันปึ้ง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 
เออ ครับ อืม
หุ้นมันจะไปได้แบบ
ใช่
ยาวๆแรลลี่หน่อย
รายใหญ่สองเจ้าเนี้ยต้องมี มุมมองทิศทางที่เป็นแบบ
คล้ายกัน
เหมือนการมอง positive เหมือนกันเขาถึงจะ
ใช่
action ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
ถูกต้อง
ณวันนั้นมันก็อาจจะทำให้
ใช่
index เรามันขึ้นได้อย่างแบบมีเสถียรภาพ
มันคงหน่อยใช่
อืม
หรืออีกแบบหนึ่งถ้าคุณบอกว่าโหแบบนี้เดี๋ยวมันพลิกไปพลิกมานะ
อืม
ดู volume ก็ได้ครับ
ครับ
ก็คือช่วง3วันที่หุ้นเราขึ้นเนี่ยนะครับไปสัก1430เนี่ย
อืม ครับ
ต้องบอกไม่มีวันไหนที่ volume เกิน 50,000 ล้านเลย
ใช่อืม
อันนี้มันก็ชัดของมันอยู่นะ
คือมันก็ยังดูแบบเขาเรียกว่า demand หรือแรงซื้อมันยังไม่ได้แข็งแรงมากพอเนาะเออ
ใช่ นะมันก็หมายเอาตีง่ายๆเลยก็คือนักลงทุนไม่มั่นใจนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่ถ้าเราไปละเอียดนิดนึงเราไปดูพวกตัวเลขของฝรั่ง
ใช่ อืม
ด้วยเราก็จะอ๋อนั่นไงคนที่ไม่มั่นใจก็คนนี้แหละ
อ่า เออมันเป็นเช่นนั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นกำลังใจเพราะว่า วันใดวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างก็ได้ ที่ในแง่
มันมีแน่นอนแหละเพียงแต่ว่า
ในแง่บวกนะไม่ใช่แง่ลบ <laughs> เออครับ
<laughs> มีแน่นอนต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่าถ้าใครได้อยู่ตลาดหุ้นมานานๆเนี่ยมันจะเป็นไซเคิลของมันอยู่แล้วครับ
อืม ใช่อืม
ขึ้นลงลงขึ้นเงี้ยมันมีของมันอยู่เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติ
เพียงแต่ว่าตอนช่วงณเวลาที่หุ้นลงอย่างเงี้ยนักลงทุนส่วนใหญ่จะเริ่มท้อแล้วโอ้โหซื้อไปวันหนึ่ง2วันโดนอีกแล้ว
อืม ใช่อืม
มันก็จะเริ่มถอยออกจากตลาดไปเรื่อยๆ
อ่า
แต่ว่าถ้าใครอยู่รอดในตลาดแบบนี้
อืม
แล้วคุณมามีวิธีในการสแกนหาหุ้นหรือว่า
อืมใช่
ช่องทางในการหาหุ้นดีๆที่คุณเลือกสะสม
อืม อืม
แล้วรอวันที่ตลาดมันพลิกผมว่าตรงนี้ผลตอบแทนจะสูงมาก
ใช่ สูงมากจริงๆเออเพราะอย่างนักลงทุนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย
ใช่
คือเขาอาจจะมองว่าช่วงนี้เป็นโอกาสเลยก็ได้
ถูกครับ
เพราะในช่วงตลาดที่มันดีๆเนี่ยราคาหุ้นมันก็จะอยู่ในโซนที่มันไม่ถูกอ่ะ
ใช่
เออมันไม่น่าซื้ออันนี้เขามองแบบในเชิงเหมือนเราไปช้อปปิ้งเลยโอ้โหมีลดราคาและคุณภาพสินค้าเท่าเดิมเนี่ยอันนี้เขาจะเป็นถือว่าเป็นโอกาสของเขาแล้วก็มองในแง่
ใช่
longer term มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เพื่อไป
ใช่ครับ
ขายแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีนะช่วงนั้น
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าตลาดไม่ดีเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นลักษณะการแบ่งไม้
ครับ ใช่
ไม่ใช่บอกว่าตรงนี้ซื้อได้ปุ๊บโอ้โหตุ้มเลยอย่างนั้น
โอ้โหอัดไป 100%เลย
จบเลยฮะอย่างนั้นไม่ได้ต้อง
ไม่ได้ เขาเรียก money management
ใช่ก็ต้องค่อยๆแบ่งไม้ไป
นะครับ โอเคอันนี้ก็คงเป็นภาพตลาดแล้วก็เป็นมุมมองนะครับที่เรามาให้กันวันนี้นะครับแต่โดยคอนเซ็ปต์ของรายการนะครับก็เหมือนเดิมเรามา
ครับผม
educate เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนเช่นเดิมนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการเราเยอะๆด้วยกด
ครับ
Subscribe ทุกช่องทางกดติดตามทุกช่องทางเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ ยังไงเรียนเชิญมาเปิดบัญชีกับ หลักทรัพย์กรุงศรีของเราก็ได้ใช้งานทุกแอปพลิเคชันทุกเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับมี
ฮะ ใช่
เขาเรียกว่าคลาสในการ training
เราก็เพิ่งจบกันไปสดๆร้อนๆนะ
ให้ด้วย ใช่นะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหผมปิดท้ายเลยแล้วก็
คนเยอะมาก
ต้องบอกงี้ครับคือผมจัดเต็มจริงๆก็ให้ ความรู้ในการลงทุนให้ logic ให้ วิธีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างแบบจัดเต็มทั้งสิ้นเลยนะครับใครเข้าคลาสวันนั้นก็ทักทายพิมพ์ทักทายกันเข้ามาก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีactivity อะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ทราบกัน
ใช่กรุงศรีเรามีมาเรื่อยๆนะครับติดตามกันไป
นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้เนื้อหาสาระก็ยังอยู่กับ แอปพลิเคชันกรุงศรี Stock Expert เช่นเดิมเดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยนะครับวันนี้เรามี
Stock Expert เหมือนเดิมใช่
สูตรสแกน แต่เปิดมาปุ๊บโอ้โหแดงอีกแล้ว
ไม่อยากได้สีนี้เลย
แดงอีกแล้วนะครับทั้งพฤหัสแล้วก็ศุกร์เลย
ครับ
นะครับก็ เช่นเดิมเรามาแชร์สูตรสแกนแล้วก็คอนเซปต์วันนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะ defensive หน่อย
อ่า
นะครับเป็นแนวแบบโอ้โหตั้งรับหน่อยแล้วก็เลือกเอาเขาเรียกว่าผลตอบแทนจากเงินปันผลเป็นหลักไว้ก่อน
อ่า ก็คือในช่วงหลายๆสัปดาห์เนี่ยตลาดลงเนี่ยแต่ต้องบอกว่าสูตรสแกนที่เราเลือกให้เนี่ยเป็นลักษณะของการเล่นเด้ง
ครับ ใช่
หรือว่าบางครั้งเนี่ยเป็นลักษณะของการเล่นตาม NVDR ฝรั่งซื้อตัวไหน
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์นั้นก็ใช้ได้ผลนะ
ใช่
หลายๆตัวก็เด้งขึ้นมาแบบนั้นจริงแต่ว่าสัปดาห์นี้ต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆมันดูแล้วมันยังอึมครึมอ่ะมันอึมครึม
ใช่ ครับ ยังไม่ชัดเจน
ใช่เพราะนั้นเราก็ต้องหาที่เป็น defensive ละ
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็คือคอนเซปต์นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะ ใช้สูตรสแกนอะไรไงบ้างก็เดี๋ยว
ครับผม
โชว์ตัวแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเวลาเราจะเข้าเมนูสแกนนะครับก็เอานิ้วไปแตะที่ ขีด3ขีดมุมบนซ้ายตัวนี้
ครับผม
ก็จะขยายเมนูออกมาให้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาเลือก เมนูที่ชื่อว่า Radar Builder เพราะเราจะ mix สูตรกันด้วย
อ่า
นะครับก็เอานิ้วแตะเข้าไปหรือเลือกเข้าไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เช่นเดิมเลยนะครับก็ไปแตะที่เมนูที่ชื่อว่า Add a new radar
ครับผม
เพื่อมาทำการ เลือก criteria หรือสูตรในการสแกนนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่ เราเกริ่นนำเลยว่า ตอนนี้เราจะค่อนข้างเน้นเกี่ยวกับ พวกเงินปันผลเนาะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกไปที่ซับเมนูด้านบนตัวนี้ที่ชื่อว่า Stat ตัวนี้ก่อน
อ่า
เมนู Stat ตัวนี้ นะครับเสร็จแล้วก็จะมีพวกfinancial ratio อะไรต่างๆเนี่ยให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกมาที่เมนูที่ชื่อว่า
เรโชต่างๆอืม
yield ตรงนี้
ยิว
คือ dividend yield อัตราการจ่ายเงินปันผลนั่นเองนะครับเราก็เลือกไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาคัดกรอง นะครับทีนี้ไอตัวเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าอันนี้ต้องเช็คก่อนดีๆด้วยเนาะ
ต้องเช็คดีๆนะ
คือไอ้พวกบาง ratio เนี่ยยิ่งน้อยมันก็จะถือว่ายิ่งดี อย่างเช่น
อ่า
PE Price to book อะไรพวกนี้ DE พวกนี้
DE พวกนี้
แต่บาง ratio
ต้องเยอะๆ
ยิ่งมากมันยิ่งดี
ต้องเยอะ
เงินปันผล ROE ROA Net Profit Margin
ๆอ่า ครับ
ทีเนี้ยเราเลือกมาที่ dividend yield เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายมากกว่าก่อน มากกว่านะครับแล้วก็ตัวเลขหรือพารามิเตอร์ที่เราจะใส่เนี่ย เราก็เลือกได้เลยว่าปันผล
อยากได้เท่าไหร่
ใช่อยากได้เท่าไหร่นะครับณที่นี้ เราอยากได้มากกว่า 5% โอ้โห 5% นี่
ขอสัก 5% ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ
ใช่เป็นตัวเลขที่มากกว่าเงินเฟ้อมากกว่าเงินฝากประจำนู่นนี่นั่นมันก็ถือว่าจูงใจแล้ว
ใช่ เพราะว่าจริงๆตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ประมาณสัก 3.3% นะตัวยิวของตัวเซ็ตนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ 5% ก็คือมากกว่าเซ็ตแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคละตัวเลขนี้
ใช่ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
เยอะละ
ทีนี้เลือกไปเสร็จเราก็enter เข้าไปเลือกเข้าไปนะครับก็จะเจอโอ้โห
โอ้โห240ตัว
ทำไมเยอะจัง
เยอะมาก
อันนี้อาจจะจับของ ปีที่แล้วซึ่ง ราคาณตอนนี้มันอาจจะลงมา
อ๋อ
ค่อนข้างเยอะนะครับพอไปเทียบกับอัตราจ่ายเงินปันผล
อ่าเข้าใจได้ ครับ
ปีที่แล้วมันก็อาจจะสูงขึ้นมา
ทำให้ยิวมันเพิ่มขึ้น
ใช่แต่ทีนี้อย่างที่บอกคือโอ้โห200กว่าตัวนี่มัน
ไม่ไหวละ
เยอะมากนะครับเราก็จะมา
เยอะไป
กรองเรื่องเหมือนคุณภาพ ของบริษัทที่ให้ผลตอบแทนในส่วนของผู้ถือหุ้น
อืม ครับ
เราก็มาเลือกที่ ROE หรือ
ROE
Return on Equity นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เราพูดมา
ใช่
หลายสัปดาห์แล้วเนาะหลายวีคแล้วว่าตัวนี้มันมีความสำคัญนะมันเป็นเหมือนสะท้อนภาพว่าในแง่ของในส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยเราซึ่งเราเนี่ยไปถือหุ้นเขาเนี่ย
หลายวีคแล้วใช่ อืม
ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่สมมติจาก 100% ให้ผลตอบแทนที่ 10% 15% 20% ผมเคยเจอบาง
ครับ อ่า
หุ้นบางตัวให้ผลตอบแทนแบบ 2-3% อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคิดแล้วเฮ้ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า
อืม ใช่ มันอาจจะสะท้อนเข้าไป
ครับ
ในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมเขาว่า มีการแข่งขันค่อนข้างสูง
รุนแรงหรือเปล่า
มันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันต่ำ
ใช่
นะฮะ
นะครับคือ ส่วนของผู้ถือหุ้นเท่าไหร่แล้วก็ generate มาเป็นกำไรเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ
ใช่
ในส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเอง
ครับผม
นะทีนี้ก็ ขอระบุเป็น 15% แล้วกันนะครับแต่
แล้วก็เอามากกว่าด้วย
มากกว่า 15% 15% นี่ก็ถือว่า
อู้เยอะนะไม่น้อยนะครับต้องบอกว่าไม่น้อยนะฮะ
ไม่น้อยไม่น้อย ไม่น้อยถือว่าโอเคเลยนะครับหรือใครอยากจะ adjust ให้มันเพิ่มมากขึ้นเป็น17เป็น20 ก็ลองปรับดูได้
อันนั้นได้เลยแล้วแต่ใช่
นะครับก็ลองไปเล่นดูได้ แล้วก็ทีนี้นะครับอีก criteria หนึ่งที่เราจะเลือกก็คือเราพยายามเลือกเอาหุ้น Big Cap ไว้ก่อน
หุ้นใหญ่ๆไว้หน่อย
มันก็อาจจะมีเสถียรภาพทางด้าน รายได้กับกำไรที่มันอาจจะ ไม่ค่อยสวิง
ไม่หวือหวามาก
นะ
ไม่สวิงมากไม่
ครับ โอเคนะครับก็เลือกมาที่เมนูที่ชื่อว่า Set ข้างๆตัว Stack ตัวนี้นะครับแล้วก็มาเลือกเมนูที่ชื่อว่า เซตร้อยเราเลือกในเซตร้อยไปก่อนเนี่ยครับจาก74ตัวนี่นะครับพอเลือกเซตร้อยปุ๊บ
เซ็ตรอ
เมื่อกี้จาก200กว่าตัวเนาะมา74แล้วนี้มาเลือกเซตร้อยปุ๊บ
อ่า 15ตัวอ้อถือว่าโอเคนะถือว่าโอเค
เหลือแค่ 15ตัวแล้ว เนี่ยนะครับก็มีเนี่ยสผ.มีท็อปเนี่ยครับโอ้วันนี้บางจากนี้สวนตลาดเลยนะ
วันนี้บางจากสนใจฟังงบเขาออกมาดีมาก
โอ้โห
นะฮะ
นะครับ
ทีนี้อยากให้ไอเดียนิดนึงนะฮะสมมุติว่าเราสแกนออกมาได้15ตัวเนี่ยนะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าไอ้ตัวหุ้นที่เราสแกนออกมาพวกนี้เนี่ยโอเคแหละเรื่องของ
ครับ
yield เรื่องของ ROE เซ็ตร้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราจะเน้นที่
ครับ
yield เป็นหลักเนี่ยเราจะต้องดูก่อนเลยนะว่าตัวกำไรของเขาเนี่ย
ใช่
มันไม่ควรจะสวิงมาก
ใช่
ต้องเน้นพิเศษนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามสมมติว่าปีนี้ติดลบพอปีหน้ามาบวกแล้วเวลาบวกบวกเยอะด้วยเวลาติดลบลงอีกเงี้ยโอ้โหอย่างนี้มันจะไม่เรียกว่า
ครับ
หุ้นปันผลแล้ว
ใช่ ใช่ครับมันผันผวนมากเกินไปเพราะว่าการจ่ายปันผลเนี่ย
โอ้มันจะเป็นลักษณะ ใช่
<coughs> มันก็ relate ตามกำไรต่อหุ้นที่เขา deliver ออกมาเนี่ยแหละ
ใช่ครับเพราะนั้นเราควรจะเข้าไปดูว่าหุ้นตัวนี้มันเป็นลักษณะการจ่ายปันผลได้ต่อเนื่องหรือเปล่า
นะครับอืม อืม
นะฮะอย่างเช่นในเนี้ยที่โชว์ในเนี้ย
นะครับ อืม
ผมมองว่าพวกกลุ่มพลังงานเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึง
อืม อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าปีนั้นน้ำมันเท่าไหร่ค่าการกลั่นเท่าไหร่โอ้มันยากนะ
เออใช่ เราจะสังเกตโอ้โหบางปีนี่ผลประกอบการติดลบเลยด้วยซ้ำเออเพราะว่าเรื่องของต้นทุนของเขาราคาน้ำมันหรืออะไรพวกเนี้ย
ใช่ มี stock loss เข้ามาอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่าการกลั่นหรืออะไรต่างๆพวกนี้มันอย่างที่พี่การ์ดบอกเลยมัน
มันสวิงเกิน
forecast ยากอืม
อย่างนั้นพวกเนี้ยชุดพวกเนี้ยเราอาจจะตัดออกไปก่อน
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าพวกนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการลงทุนในระยะยาวๆเพื่อเน้นปันผล
อ่า นะครับอันนี้ก็เป็น
นะฮะ
trick ที่มาแชร์กันนะครับแต่นี้เราเจอ15ตัวเนาะอย่าง
เดี๋ยวเราค่อยๆดูไป
InTouch ก็ถือว่า น่าจะโอเค
อินทัชโอเคเลยโอเคเลย
Tisco นี่โอ้โหเป็น
ทิสโก้โอเคเลย
อันดับ top เลยของหุ้นปันผล
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ property บางตัวนี่ earning ก็ยังถือว่าโอเคนะ
AP เนี่ยผมเขาว่าโอเคนะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยในช่วงโควิดกำไรเขาไม่ได้
ครับ อืม
drop แบบน่าเกลียดเลยนะถ้าใครย้อนไปดูนะจริงๆ
โอ้ ผมว่าเขาทำได้ดี outperform กว่าในอุตสาหกรรมซะด้วยซ้ำนะ AP นะครับ
ใช่ทำดีมาก ใช่ใช่คือส่วนใหญ่ตอนช่วงโควิดเนี่ยมันจะ drop กันหมด
ใช่
แต่ AP เนี่ยถือว่าประคองตัวได้นะฮะแล้วก็หลังโควิดมาก็ถือว่าค่อยๆ
ทำได้ดี ใช่
growth ขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะนักลงทุนพยายามต้องดูพวกนี้ประกอบด้วย
ใช่ ครับ อืม ใช่ก็คือภาพoutlook
นะครับ
นี่ก็สำคัญนะครับพี่เพราะว่าการที่จะ
ใช่
deliver เงินปันผลได้เท่าเดิมเนี่ยภาพ outlook earning เนี่ยเขาก็ต้อง retain ได้หรือมี growth ด้วย
ใช่ใช่ถูกครับ
พวกนั้น เพราะว่าถ้ากำไรเขาลดลงเนี่ยการจ่ายปันผลในปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ยมันก็อาจจะ
อืม
slow down ลงได้
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ ลองดูครับ AP ก็ประกาศผลประกอบการมาแล้วก็ค่อนข้างดีแล้วก็
ดี
เขาเรียกตัวเลข backlog pre-sale อะไรพวกนี้ก็ลองไปศึกษาดูภาพ outlook ของเขาได้
ครับ ใช่
นะครับ โอเคทีนี้ถ้า ลองเลือกสักตัวหนึ่งครับพี่กัสเออ
ถ้าในเนี้ยที่ผมชอบก็มี3ตัวนี้แหละคือ InTouch
ครับ อืม อืม
นะฮะ Tisco แล้วก็ AP นี่แหละ นะครับส่วน
อ่า
P เชียบ RCL ด้านล่างเนี่ยก็จะมุมมองคล้ายๆกับกลุ่มน้ำมัน
ครับ
คือมันขึ้นขึ้นลงลงเรา
อืม อืม
เดายากอะเนาะว่าค่าระว่างเท่าอะไรอะไรพวกนี้นะฮะจะเดายากนิดนึง
ใช่ อืม ครับ โอเคนะครับนั้นก็ ขอเลือกสักตัวหนึ่งลอง AP ก็แล้วกันเอา
เอา AP
AP ก็แล้วกัน
ไหนๆมาแล้วก็ AP
เนี่ยครับเราก็เอานิ้วแตะเข้าไปใน AP ได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆต้องแชร์อย่างนี้ครับวันนี้เรามาแชร์2เรื่องนะอันนี้สูตรสแกนและ1เรื่อง
อ่า
แล้วก็พอแตะเข้าไปในหุ้นรายตัวเนี่ยมันมีฟีเจอร์ลับครับพี่ครับ
ให้
เอ้ย
รับมีด
ซ่อนอยู่ด้วย
<laughs>
<laughs> เอาไว้แทง เอาไปแทงบ้างอ่ะโอเคมันก็มี ฟีเจอร์ที่เรียกว่าชื่อว่า volume analysis
อ่า
อันนี้ต้องบอกว่าโหแอปพลิเคชันอื่นๆไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่า trading platform อื่นมันไม่มีนะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีแต่
ถ้ามีก็ต้องเสียตังค์
ใช่ถูกต้องแต่เนี้ยเรามีให้บริการลูกค้าของเรา
ครับ
ทุกท่านเลยนะครับเข้าไปใช้งานได้ วิธีการเข้าใช้งานเนี่ยนะครับก็ เลื่อนไปด้านล่างเนี่ยครับจากหน้าจอ default เนี่ยอันนี้ก็จะเห็น bid offer อะไรปกตินะครับมี ticker
มาล่างๆหน่อย
นะครับลงมาด้านล่างหน่อย
นี่ตรงนี้
เนี่ยนะครับ ด้านล่างเมนู buy sell เนี่ยนะครับมี volume ที่ชื่อว่า volume analysis
ครับ
เนี่ยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย ก็มีชื่อของมันบอกแล้วก็มี setting อยู่ด้านข้างอันเนี้ยถ้าเราอยากดู ภาพใหญ่ในการลงทุนภาพใหญ่ข้อมูลเนี่ยก็เอานิ้วแตะไปที่ setting ตรงนี้ได้เลย
แตะเข้าไป
เนี่ยนะครับ พอแตะเข้าไปเสร็จเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะ detect นะครับหรือ show default เนี่ยเป็นข้อมูล เขาเรียกว่าการซื้อขายที่มันมีการจับคู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่เนี้ยเราดูวันที่ start
อย่างเช่นวันนี้นะวันที่
ถึง end ครับ
10พฤศจิก วันนี้มีแค่3ราคาเอง
ครับ
นะครับก็คือ 11.40 บาท
ครับ
นะฮะมีน้อยหน่อยนะ
ครับ
11.30 บาทเยอะเลยนะฮะแล้วก็ 11.50 บาทนะฮะข้างล่าง
ข้างล่าง 11.10 บาท
11.10 บาทยังไม่มีมี 11.20 บาท 11.20 บาทก็กลางๆ
ใช่ ใช่ตัวนี้
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ถูกต้องอันนี้เป็นของณวันศุกร์
วันศุกร์
ที่เกิดขึ้นแบบอันนี้โชว์แบบเรียลไท ม์เลยนะ
real time ใช่
ความหมายคืออันนี้ทำให้เราเห็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะต้นทุนคนส่วนใหญ่ที่เขาซื้อขายกันณ
ครับ
ช่วงนั้นๆเนี่ยมันเป็นโซนราคาไหน
ครับทีนี้พอมาดูวันเดียวมันดูแล้วมัน อะไรมีแค่3แท่งจะดูยังไงใช่ไหม
ใช่มันโอ้โหวิเคราะห์ยาก
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นภาพใหญ่แบบกว้างๆเลยเนี่ยเราสามารถ เลือกย้อนหลังไปได้เลย
ใช่
อย่างเช่นตัว AP เนี่ยเราอยากรู้ว่าทั้งปีนี้เลย year to date เนี่ย
โอ้ทั้งปีเลยนะ
ตั้งแต่1 มกรามาเลยเนี่ยเขา
โอ้เกือบปีนึงเลยนะ
ซื้อขายโซนราคาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโซนราคาช่วงไหน
อยู่ตรงไหน
เราได้ไป เขาเรียกว่ารู้ว่าเอ๊ะเราจะวางแผนยังไงเกิดราคามันอยู่ด้านล่างถ้าขึ้นไปชนบนนั้นเนี่ยโอ้โหคนอยู่กันเยอะเลย
ครับ จะเจอแนวต้านแนวรับอะไรยังไง
เราอาจจะ ขายก่อนก็ได้นะครับหรืออะไรพวกนี้
แต่เงินเราต้องรู้ก่อนว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 11.30 บาทไอ้
ใช่
11.30 บาทนะฮะ
ใช่ครับนะครับอันนี้เราก็
จำไว้นิดหนึ่ง
กดคลิกเข้ามานะครับหรือเอานิ้วแตะเข้ามาตรงวันที่ที่สตาร์ทตรงนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเลือกได้เนี่ยครับก็จะมีเหมือน calendar โชว์ขึ้นมาให้นะครับเราก็เลือกได้เลยครับอันนี้ไป January เลย
โอ้โห ต้องบอกว่าปีหนึ่งนี่เยอะจริงๆนะ
เยอะเยอะเยอะครับจริงๆได้อาจจะได้มากกว่าปีด้วย แต่นี่เราขอเป็น
แต่ว่าสักปีหนึ่งก็เยอะแล้ว
<laughs> เนี่ยครับตั้งแต่ต้นปีสมมุติเราเลือกเป็นตั้งแต่1 มกราเลยเนี่ยครับ
อ่า
นี่นะครับก็จะโชว์ขึ้นมาให้แล้วนะครับว่าไอ้โซนส่วนใหญ่ที่มีการ ซื้อขายกัน
ครับ
นี่นะครับเราก็จะพอเห็น ว่าในโซน ตั้งแต่ประมาณ 11.9 ถึง 12.3 เนี่ยครับหรือโซนก้อนเนี้ย
อ่า ครับ
ก็อาจจะเป็น
โซดีคนซื้อขายกันเยอะ
ซื้อขายกันเยอะ ซื้อขายกันเยอะ
อาจจะมองว่าคนติด ต้นทุนแถวนี้เยอะ
ใช่นะครับหรือบางตัวที่ เขาเรียกว่าทุนก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันอยู่ด้านล่างเนี่ยและราคามันลอยอยู่ด้านบนเนี่ยก็อาจจะมองตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าแนวรับสำคัญก็ได้โอ้โหพอถ้าหลุดตัวนี้เนี่ยคนพวกนี้ที่ซื้อขายกันเยอะๆในก้อนนี้อาจจะพร้อมขาย
อืม แนวรับใช่ อืม
ลงมาอีกก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็
ใช่ นะฮะ ครับ เอาง่ายๆอธิบายง่ายๆนะครับตอนนี้
ครับ
อยู่ที่ 11.30 บาทเนี่ยมันจะมีขีดข้างๆเห็นไหมฮะ
อืม
ขีดข้างๆ
ครับ
โอเคทีนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าหุ้นตัวนี้มันควรจะขึ้น
อืมอืม
สมมติมุมมองที่เรามองหุ้นขึ้น
ครับ อืม
นะเราก็ไปดูนะฮะว่าไอ้ตัวเลขเนี่ย 11.40 บาท
อืม
50 60ไล่ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ตรงไหนที่มันมีแท่ง
ยาวๆใหญ่ๆเยอะๆนะครับ
ยาวๆอย่างเงี้ยมันจะเรียกว่าแนวต้าน แต่กลับกันนะสมมติกลับกันนะฮะ
อืม
เรามองแนวลง
อืม
สมมติว่าหุ้นตัวเนี้ยเรามองลงมองกราฟแล้วมองแนวลง
ครับ
เราก็ต้องมาดูถอยลงมา 11.20 บาท
อืม
11.10 บาทลงมาเรื่อยๆดูว่าตรงไหนที่มีแท่งยาวๆเป็นแนวรับด้านล่าง
อืม อืม ใช่
นะฮะ
นะครับเราอาจจะมองแล้วก็ศึกษาแล้วก็ไป apply ในเชิงกลยุทธ์ในการเทรดหรือในการลงทุนต่อไปก็ได้นะครับ
ใช่ จริงๆต้องบอกเทรดเดอร์เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้นิยมใช้ตัวนี้เยอะมากๆใช่เป็นที่นิยมมากๆในช่วงนี้ครับ
อืม ใช้เยอะนะใช้เยอะใช้เยอะนะครับ ใช่แล้วก็อาจจะมีโปรแกรมจากต่างประเทศที่ต้องซื้อจ่ายรายปีเนี่ย
ถูกต้อง
แต่ของเราเนี่ยไม่ต้องจ่ายนะ
ฟรี แค่เป็นลูกค้าเรา
ใช่นะครับยังไงก็เชิญมาเปิดบัญชีกันเยอะๆนะครับก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างหรือไป search ใน Google แค่นั้นเองเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น
ครับผม
ฟีเจอร์เด็ดที่นำมาฝากกันวันนี้
ต้องบอกว่าอันนี้โอเคเลยสำหรับเทรดเดอร์นะชอบแน่นอน
นะครับแล้วก็ดูได้จากใน mobile แท็บเล็ตโอ้โหอยู่ที่ไหนก็ดูได้
ครับ
นะครับ โอเคอันนี้ก็คงเป็นเนื้อหาสาระในสัปดาห์นี้นะครับก็ สุดท้ายเช่นเดิมนะครับก็อวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ